โอเคครับ วันนี้ก็มีเพื่อนขอเข้ามานะครับ เป็นลิงหรือว่าวูคอง offlane นะครับ เกมนี้ผมน่าจะเจอเป็นมูราด offlane นะครับ ถามว่ามันเจอได้ไหม เจอได้ครับแต่ต้นเกมเราอาจจะโดนสับฟรีนิดนึง แล้วก็ถ้าคนไม่มีดวง ก็อาจจะต้องไปวัดตอนช่วงกลางเกมที่มีสลิกสติงแล้วคริแล้วนะครับ Golden Termgame สามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @goldentermgame หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม rune ก็ Rampage นะครับ เดี๋ยวขึ้น rune ให้แล้วกันนะครับ rune item ก็น่าจะไม่มี อะไรเยอะแยะมากมายก็คลีสลิกสติง ดาบแดงนะครับ เจาะอะไรอย่างเงี้ย กับคนไม่มีดวงเนาะผมเล่นลิงนะช่วงนี้นะ ถ้าไปก่อนต้องเรียกได้ว่าผมชอบลิงประมาณหนึ่งแต่แถวนี้ก็ไม่อะ <laughs> พูดตามตรงดวงไม่ค่อยดี ก็ฟาร์มครับ แต่ว่านะตรงนี้ถ้ามูลาดเคย creep ไวให้เรานะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีเราจะได้ creep เต็ม3ปกติมันจะเป็นตัวที่ สู้เราง่ายหน่อยในตัวเลนนะครับ หมายถึงเลเวลแรกๆนะ สู้กับเราง่ายหน่อยนะครับในตัวเลนเขาก็จะแบบเคลียร์ creep นู่นนี่ไวก่อนเราเขาก็แบบ เอ้ยแม่งสู้กูไม่ได้ว่ะอัตรา critical มันอาจจะดวงดีบ้างไม่ดีบ้างก็เคลียร์ creep ก่อนได้ง่ายนะครับ อันนี้เราก็กลับมา เติมมานะได้นิดนึงเพราะเราต้องรับ wave ทันอยู่แล้วนะรีบเคลียร์รีบกลับมารับ wave ทันอยู่แล้ว นะเงี้ย3 creep ครับ3กองเอ้ยกองเดียว3ตัว ง่ายๆครับ ตีไป อยากลัด creep ง่ายๆก็มาตีข้างนอกก็ได้ครับ โอ้แล้วกลับในจังหวะสุดท้าย ไม่กี้ ฟิกเลยครับ แรงครับ skill หนึ่งของมูราดอย่าไปโดนดีกว่า เสียฟิกตัวใช้เหตุมาครับแล้วก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะจะขึ้นเป็นครี4ชิ้นก่อนก็ได้นะครับหรือว่า รองเท้าขั้นแบบนี้ก่อนก็ได้เอาไว้เดินนู่นนั่นมันอาจจะต้นเตี้ยมหน่อย เพราะผมห้อยดูดเลือดมาสัก5ฟาร์มไหมครับ ต้นเกมก็ประมาณนี้ ฟาร์มกันต่อครับ ปุ๊บตี มีขี้ทีนึงครับ ขี้ทีนึงแรงครับ เมื่อกี้ผม stun ก่อนนะครับมามูลาดเลเวล ไม่ใช่เลเวล stack 3ยังไม่ stack 4แต่ถามว่า สามารถทำตอนสับได้ไหมนะครับทำได้ อันนี้เพื่อนก็เก็บไปได้สวยๆเลยครับ เอา warp ตรงนี้ก็ได้ ว่าจะ warp แล้วขอโอ้โห เปิดน้ำใส่น้ำแล้วเนี่ยถอยมาก่อนครับ <laughs> งกคลิป งกคลิป ไปเพื่อนไปขี่ ไปขี่เพื่อน ครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปต้นเกมของผมดวงไม่ค่อยดีสำหรับลิงนะครับผมก็ต้อง บอกไว้ประมาณแล้วก็ลิเตอร์เรียได้มารับ skill 1นะครับผม skill 2เลยตีหนึ่งที นี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาขึ้นเป็น boost นี่ครับ boost แวนวิ ว้าวดูเลนอื่นอยู่พี่ มาหลังจากที่เราได้แวนก็สบายขึ้นนิดนึง รัดสวยครับริกเตอร์ บึ๊บซึบบึ๊บ ออกครับ โอ้มวยมาขวาเลย มีสิทธิ์ตายได้นะครับ คือลากเข้าป้อมได้เลยลากไปกินในน้ำ ไปกันต่อที่เลนล่างครับของประมาณนี้ เพื่อนสลับแล้วได้ล่างแล้ว ต้นเกมเพื่อนแบกนะครับ มีคีร่าขึ้นมาทำเลนผมเล็กน้อยก็ตายไปทีนึงนะครับ ฟาร์มกันต่อไป ฟาร์มนี่ด้วย สองกองนี้ผมว่าดีนะสองกองนี้ผมว่าดีครับถ้าได้ฟาร์มก็มีโอกาสฟาร์มไปเลยครับ แล้วไปฟาร์ม creep เลนต่อแบบนี้ ลาลาลาสปับส่วน โอ้ยออกมาก่อน คืออย่างนี้เพื่อนๆเราสามารถตบมูลาดในเกมนี้ได้เราสามารถตบคีร่าในเกมนี้ได้แต่ว่าเราต้องมีของก่อน เดี๋ยวไอเทมมันจะตอบโจทย์เราเองเดี๋ยวมันจะมีความตอบให้เราเองนะครับว่าเราสามารถตบคีร่าได้ครับ คีร่า ปั๊บ อันนี้ จังหวะนี้1 รุม 2 1 รุม 2สวน หา วิหาผมเอ้ยผมอยู่พรุ่งนี้ เฮ้ยเขาคิดว่าเรา flicker ไหม ถ้ามาหาตรงนี้ก็ตายแต่ว่าเรารอ warp กลับ แหม เขาไม่คิดว่าเราพรุ่งนี้เว้ยก็สบายสบายครับ งบคลิปนิดนึง รูนก็ห้อยดูดเลือดนิดนึงนี่เห็นไหมมันก็จะเด้งมาในช่วงกลางเกมเราเริ่มตีแรงแล้วนะครับมันก็จะดูดเลือดได้ ประมาณนึงยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ถ้าของแบบของเต็มแล้ว มี damage นะครับบอกได้เลยว่าแทบจะไม่ต้องกลับบ้านถ้าเรามี buff ฟ้าเลยแทบไม่ต้องกลับบ้านเลยครับ เล่นอารมณ์แบบคล้ายๆนาคอสเลย แต่ว่าห้อยสปิริตขึ้นมานิดนึงเอามาแอนิเมชันแบบให้มันเร็วขึ้นนะครับตอนที่มันตีกดตีนะ มาเห็น น่าจะไม่เห็นน่าจะมาเช็คนะครับ มูลัดไม่เห็นลาสไม่เห็น เอาดีๆ อันนี้ยืนรอบวะครับเนี่ยแต่ลิเลน่าเราจะมาปิดหวังงั้นเข้าพร้อมลิเลน่าเลยกันไป อ้าว หลุดจริงมา ก็ไม่รู้เนาะ เดินมาก็นึกว่าจะล่อซื้อตันจงอ้าย พี่เมื่อกี้พี่ โอ้โหใส่กันเต็มข้อล่อกันเต็มแข้ง flicker มาซะด้วย เฮ้เฮ้ไป เฮ้เฮ้ไป บาฟ้าเนี่ยผมขอโอ้โหมีเปิดพุ่มด้วย เขาเรียกว่ามีเปิดตาแต่ขอแล้วกันนะครับ last shot นัดสุดท้ายตึกรี มา ส่วน เฮ้ยทีเดียว เฮ้ยเสีย flicker ซะด้วยผมแม่ ก็เหลือทีเดียวเพื่อน ถ้าเราได้ก็เงินก็จะดีกว่านี้เนาะเป็นริกเตอร์ได้แค่100โกเท่านั้นนะครับ กดวีคเลยนะ ปลาหมึกวีคดีนะครับปลาหมึกวีคดี ถ้าไม่ได้เจอเป็นพวกไฮยาเตะแต่ก็ดีเหมือนกันเอาวีคมาเจอก็ได้นะครับ แต่จะเป็นเป้านิ่งหน่อย ตันป้าบเรียบร้อยนี่เราสามารถทำได้เหมือนกันครับ วูคองตัวที่ stun ทำได้หมดนะ skill หนึ่งของโอเมนล็อกของโอเมน stun ของฉีอะไรเงี้ยทำได้หมดนะจ๊ะ แม้แต่นาตาย่าเราทำได้นะครับ skill 2อเลสเตอร์ skill 1วาง trap อะไรเงี้ยทำได้นะครับเคยทำไปอยู่นะครั้งหนึ่ง เอามา offlane ครั้งหนึ่งครับโคตรเกลียน นั่นแน่นี่มีของแล้วนะเพื่อน วิ โอ้ ขนาดเรามีของเนี่ยเกือบตายเหมือนกันครับ สงสัยของต้องแรงกว่านี้ตีป้อมตีป้อม การเงินครับตอนนี้ เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนี่ครับ ไม่ลำบากเหมือนต้นเกม ผมก็จะรีบฟาร์มนะครับ ฟาร์มหมดอ่ะขอได้ไหมขอบคุณครับเพื่อนปล่อยให้นะขอบคุณครับ นี่เรามีฟ้าเดี๋ยวจะบอกเรามีฟ้านะครับเรามีรูนดูดเลือดแค่ห้อยมา5สบายแล้ว นี่อ่ะ มันไปตีป้อม แม่ว่าจะแดดตีป้อมแล้วไปตีคน ขออภัยอย่างสูง4 3 3โอเคอยู่ เราจะเริ่มหาดักแล้วนะครับ แต่ว่าขอฟาร์มคิวเล็กน้อยนี่เพื่อดาบแดงเย็นนี้นี่เองกูสวน สวัสดีครับ สวัสดีครับ หายแล้วมันเปิดน้ำใส่หน้าน้องเนี่ยเซลเฮล เจอจังหวะ last shot นะครับดูดีๆ last shot เพื่อนเป็น triple kill ดูดีๆ last shot เพื่อนเป็น triple kill บลอดบลา แต่นานไปหน่อยครับก็ไม่ได้ ถือว่าเรายื้อได้สวย ว่าไม่รู้ว่าทางที่เล่นลิงมาอะไรเงี้ย เจอคีร่าออก Frost Guard ไอ้ Frost Guard มันช่วยทำให้ตัวแข็งขึ้นใช่ไหมทั้งกันมีกันกายภาพมีกันเวทในตัวนะ Frost Guard ของสายเวทเนาะแต่ก็ยังโดนลิง ออกพวกมุรามาสะตบอยู่ดีนะครับ ถอยเพื่อนลิกเตอร์เจ็บ คีราเกิด carry เกิดครับ เบิร์ดเลยครับมา เลือไปดาไหมละ นายหมดสิทธิ์จะเถียง วานอนตัวนี้แล้ว มีดาบแดงครับ หลังจากนี้ถ้าผมคิดนะคือเป็น2เจาะได้ไหมโบเกเตเปียได้ไหมนะครับได้เหมือนกันแต่ออมนิอาร์มเน้นแรงเน้น burst ตัวบางๆไปเลยก็ได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเกมนี้ เราจะใช้ออมนิอาร์ม นี่ไง ถ้ามี flicker นะบอกเลยครบสูตร กดดันไปก่อนนะครับให้เขาแบบเบื่อเฮ้ย ออกมากูก็โดนว่ะ ไม่ออกกูก็จนว่ะใช่ไหม เนี่ยอย่างเงี้ย เล่นจิตวิทยาเหมือนว่า ออกมากูก็โดนอ่ะไม่ออกก็จน ต้องให้เขาเลือกนะครับ เราได้3ทางไปแล้วด้วย มาหลุมปรับสมดุลเราจะเกิดอะไรขึ้นครับหลังจากนี้ นี่เช็คดีหรือเปล่าเช็คดีหรือไม่โอ้โห2ที ที่นอนโตโต้ครับ หลับเต็มผืนนอนเต็มตื่น เนี่ยได้ก๊อตไปเลยครับในสังหวะนี้เขาก็เคลียร์คีไปเพราะเราแตกสามทางแล้ว นี่ก็ทำเลยครับบนคลิปเข้าคลิปสูงเลย คลิปเลนกลางไม่มีเขาเคลียร์เลนไปเพราะฉะนั้นซ้ายกับขวาเข้าครับ ถ้าถามว่า ขอได้ไหม เซตเลนจริงเซตได้ไหมให้มันเข้าพร้อมกันเซตได้เหมือนกันนะครับ เลนหนึ่งเร็วไปก็ เคลียร์ creep ไม่ต้องเร็วมากหรือว่ารอแค่ creep มันตีกันก่อนแล้วค่อยมาเซตเลนอะไรเงี้ยประมาณนี้ แต่ด้วย solo rank ครับผมก็จะรอเพื่อนแบบเฮ้ยจะเล่นหรือเปล่าเดี๋ยวเพื่อนไปเปิดแล้วแดกเกือบตาย รอเข้าครับเปิดตาไปแล้ว เขาคิดว่าลิงจะเข้าด้วย หรือว่า มีของ เมื่อกี้อย่างแรงครับตอนนี้ ใครก็เอาไม่อยู่ ที่นอนโตโต้ รอเข้าครับจังหวะ2เท่านั้น ฟิกว่ะ เว้ยแต่ก็กลัวว่ะ แต่ก็กลัวแต่ว่าในสังว่า นายสร้างว่านี้ ต้องเข้าไปล้วงเลยครับผม เพื่อนบอกกูรอให้ skill ตั้งนานละวูคองเข้าได้ทีเพื่อน โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับวูคองในเพจนี้ก็ต้นเกมอย่างที่เห็นเลยผมเป็นคนที่ดวงไม่ค่อยมีอาจจะไม่ติดคีย์บ้างไม่ติดนู่นนี่มากนะครับก็ยากพอสมควรแต่พอเรามีของก็โอเคแล้วเราก็มาวัดดวงเรื่องกลางเกมว่ามันจะติดให้ผมไหมนะครับ มันประมาณ 77% ประมาณนี้ครับถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนสวัสดีครับผม